ฮัลโหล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 สวัสดีครับผมแม่พี่น้องสุขุสุคนโนแม่แซมไซคุณนะคุณได้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำราญดิงจ้า
เย้
เอ้ย
วันนี้มาแต่เช้าเลยเว้ย
ฮะ
แต่เช้าเลย
จากโมง
บ่ายโมงเนี่ยเรียกเช้าแล้ว
บ่ายโมง เศร้ามึงตีเลยนี่
เช้าละเช้าละ
บ้าเศร้ามันต้องเจ็ดโมง
เศร้ามันต้อง
เจ็ดโมง เช้าเช้า
เมียกูจับได้
มึงสอง เว้ย
อันนี้คือเศร้าอันนี้คือเศร้า
เอาอันนี้คือเศร้าเออ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้หน้ากากหมาเอ้ยผมแมน หน้ากากหมู
อืมก็คือเราเลาะหน้าของพี่น้องออกมา
อืม จ้า
ใช่ใช่
เฮ้จะกินหน้าเพื่อนกันซะแล้ว
หน้ากากหมูเหรอ
แมนแล้ว
มันมีมันส่วนที่อร่อยของมันคืออะไรตรงนี้
ส่วน ถ้าถ้าเป็นผมอะนะ
เนื้อเหรอ หรือหนัง
ถ้าเป็นผมผมน่าจะ เนี่ยเนี่ย
มันคือรวมทั้งหน้าเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เรากินได้ทั้งหน้าเลยเหรอ
กินได้หมดเลย
จมูกหูตาเตอคิ้วอะไรกินได้หมดเลยเหรอ
อ่านี่ก็กินได้ กินได้หมด
เหรอ
ตาบ่มีตาเขา
แล้วเขาเลาะอะไรไว้อะ
บ้าเขาเลาะจากเอาจากไอ้ โค้งโค้งหน้า
กระดูกอะกระดูก
อืมอืม
อ่าโครงกระดูกโครงหน้า
อืมแปลว่าถ้าล้อพี่มาโหนกมา
ใช่ อร่อยเลยเนี่ยเออเนื้อเยอะด้วยมาพี่น้องมื้อนี้เขาจะมานำเสนออ่าต้มหน้ากากหมูแล้วก็จิ้มแจ่ว
<laughs> ต้มเหรอต้องต้มแบบเปื่อยเลยปะเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกัน
ต้ม ต้องต้มให้มันเปื่อยมากไม่ได้ต้องให้แบบพอกึดกึดเอ่อพอได้เคี้ยวกึดกึดเราชอบกึดกึดเนี่ยเคี้ยวแบบกึดกึดกึดเลยอ๋อกึดกึดเหรอ
เหรอ กึดนะกึดนะกึด บังชอบกึดกึด ผมชอบนิ่มๆ
บลุบ
เออผมชอบไม่ต้องเคี้ยวชอบเอาลิ้นลิ้นดุนก็ขาด
อ้าวอีหยังครับเนี่ยเฮาสิเอาไปต้มไว้ก่อนให้มันได้เปื่อยระดับหนึ่งแต่บ่ต้องให้มันเปื่อยมากเกินไปเพราะเปื่อยมากเกินไปมันมันสิแยะมันสิบ่แซ่บ
<laughs> อืม
อืม
แล้วถามว่าทำไมวันนี้เมนูนี้พ่อไม่มา พ่อไม่อยู่นะ
พ่อไม่ไปไหน
พ่อไปแล้ว
ไม่เศร้า
ไปสิ
พ่อนอนพ่อนอน
ว้าวพ่อนอนเหรอ
พ่อนอนแต่พ่อไม่ตื่นพ่อไม่ตื่นแล้ว
โถ่เอ้ย ไม่ตื่นไม่ตื่น
<laughs> วันนี้ไม่ตื่นแล้วตื่นพวกนี้
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ทำไมนอนนานจังวะเฮ้ยเขาไปทำอะไรมา
ก็เหนื่อยไง ยังไม่บอกนะครับเดี๋ยวไปดูได้ที่ช่องออสเรแมน
อ๋อ
พาเขาไปทรมานทรกรรม
รอติดตาม
เราติดตามเราติดตาม
แล้วเขาก็จะไม่ไปกับเราอีกเลย
ใช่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  หนึ่งสอง
เย้ บักโอ้บักคุย
<laughs> ไม่ใช่กูกลัวมันน้ำมันกระเด็น
มันบอกกระเด็นดอกมึงโยนนี่เดี๋ยว คุณแม่มาเห็นมึงจะเอาอีกนะ
เหรอก็บอกพี่ทำอ่ะ
เออ เนี่ยมึงก็โบยให้กูอีกแล้ว
มันลงได้เหรอนะเอาดูไม่พอเนี่ย
คุ้มฮะได้
มันดูไม่พอเหรอ
หยิบลง
เอาจริงเหรอลงได้เลยเหรอ
เออลงเลยเลยไหลไหลลงข้างๆลงเลยค่อยๆไหลลง ไหลไหลไป ไหลไปก็ไม่ไหลกลับมา
อะไรเพลงอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันสิโอ้ยแล้วเนาะ
มันเกือบไม่ท่วมเนาะ
เออท่วมท่วมท่วม
เอ้ยมือจับเลยเหรอโอ้ยไม่ร้อนเหรอวะ
ใช่ ถือไว้ถือไว้
ร้อนเหรอวะ
โอ้ยหมู เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิต้มไว้ก่อนเด้อพี่น้องแล้วก็บัดนี้
มันก็นานไหม
ก็ผมว่าน่าสิมีครึ่งชั่วโมงขึ้นไปอ่ะ
อันนี้คือมันกินได้ทั้งหน้าเลยเหรอกินแบบหมดเกลี้ยงเลยเหรอ
กินได้ทั้งหน้าเลย แม่น คันมีปัญญากินนะกินหมดเลย
ใช่ไหม
อืม
ลองกินหน้าพี่สำราญดูไหม
กินหน้าพี่มรานไม่ได้มีฝ้า
อ๋อ
อร่อยนะเว้ย
<laughs> อร่อยตรงฝ้าเหรอ
เออเราต้องฟานเลย
เราต้องคุมไว้ก่อนเนาะ
อ่ะเดี๋ยวปิดไปแล้วเดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกันก่อนปะ
คือเมนูนี้มันง่ายมากเลยใช่ไหมจริงๆอ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องต้มกับไอ้พวกใบมะกรูด
เบ้อ
ตะไคร้อะไรพวกนี้ไม่ต้องเหรอไม่ต้องดับคาวดับอะไรเหรอ
ใบมะกรูด ใบมะกรูด
หรือเราเราลืม
เพราะว่าอันอันนี้มันมันบ่บ่ค่อยมีกินข้าววันใดช่วงช่วงข้างหน้ามันอ่ะมัน
จริงเหรอ เราแปลกเนาะ
มันบ่คือมันบ่คือไอ้ไอ้นี่ไอ้
หน้าพี่เก่าไม่ทันสมัย
สมัย
ลองให้พี่มราน
อุ้ยเพลงอะไรอ่ะ
เพลงของปะคาบเชิญยิ้ม
เพราะหน้าพี่เก่าไม่ทันสมัย
โอ้ย
หน้าพี่เก่าไม่ทันสมัย
มีจริงๆใช่ไหมเพลงนี้โอเค
มีจริงมีจริง
มีมีมี
ไม่งั้นแกจะร้องได้ไง
เออ
วาย
มาให้พี่สำราญใส่เพลงนี้ด้วยหน้าพี่เก่าไม่ทันสมัย
ไปไปเถอะ
อ่ะเดี๋ยวหนูใส่เพลงนี้ให้
มึงก็หาเพลงดีๆเนี่ยเออโอ้โห
เนี่ยใส่พริกใส่กระเทียมไปแล้วมันจะตำยังให้เป็นสีเหลืองวะ
ฮะ
เขาทำไงเป็นสีเหลืองวะ
เดี๋ยวเข้าผสมสี
หรอ
ใช่
ต้องซื้อสีผสมอาหารก่อนดิ
ถูกต้องบ่ยาก
ใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยหา
เดี๋ยวเขาใส่อะไรวะให้มันเป็นสีเหลือง
ใส่ขมิ้น
ใส่ขมิ้นเหรอ
ใช่
เขาใช้พริกเหลืองไอ้ควาย
พริกเหลืองมี <laughs> อย่ามาหลอกพริกเหลืองไม่มี
มี
มี
พริกเหลืองมีมีที่ไหน
มีอยู่ในประเทศไทยนี่แหละ
ไม่เคยเห็น
มี อยู่ร้านเยอะแยะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันออกส้มๆหรอ
มันก็เรื่องก็มี เออ
มีจริงเหรอ
มีกูสิตัวเฮ็ดหยังอยู่นี่
โอ้เออ แปลกเนาะ
บ่เปียกดอกเอา
<laughs> แปลกที่กูไม่รู้จักใช่ไหม
แม่น
กูใส่พริกเยอะนี่เลยเหรอ
เอออุ้ย
กวงสัตว์เหรอ
เดี๋ยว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 
<laughs>
กูบ่มั่นใจเดี๋ยวมึงควงหั่นน่ะ
ตำเลยเหรอ
ตามเลย
ต้องตั้งตำข้างล่างเปล่าใช่ไหม
ข้างล่างได้แล้วแต่เธอถนัด
เดี๋ยวโต๊ะพังเนาะ
Five minutes later.
มาตำเสร็จแล้วพี่เอามือควักใส่นี่เลย
บ้าหรือพริก
มือควักใส่นี่เลย เร็ว
โอ้โหแสบ
เร็ว
มันแสบมึงจะคิด
มันต้องทำได้สิ
มันแสบยัง
ผมทำให้ดูไหม
เออโอเคเอาเลยนะมามาเนี่ยเออ
อ่ะโอเคแต่ผมไปหน้าพี่นะ
บอได้ว่ามึงของกินมันสิแส
<laughs> โอเค
บขูดนี่ออกก่อนขูดขูด
มันสีแซบก็ดีแล้วไงมันสีแซบอ่ะ
อ่าโอเคโอเคบอกกับมึงเนี่ยกูจะต้องไปลงใหม่ลงมือกูว่านะ
อืมอืม <laughs>
ดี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 เฮ็ดคืออันคนเฮ็ดเนี้ยโอ้ย
มันแล้วมันเหมือนหมาเฮ็ดเหรอเนี่ย
เมียน
<laughs> นี่ไม่ได้กลับไปหาแม่กี่ปีแล้วเนี่ย
ใคร
พี่อ่ะ
เพราะผมไปหาทุกปี
ไม่ใช่เอาความจริงสิ
เอาก็จริงนี่ไง
อย่าโกหก
มึงเมื่อกี้มึงตัดทิ้งทำไม
มันมีน้ำอะไรไม่รู้
อ่ะ ก็น้ำอยู่นี่ดินี่ก็จะเป็นย่ำน้ำพริกตัวน้ำ
ไม่ใช่น้ำอะไรไม่รู้
<laughs> มันแยกน้ำได้ด้วยเหรอวะ
ไม่ใช่มันมีน้ำไอ้นี้ตอนแรกอ่ะมันมีน้ำอะไรไม่รู้ไอ้ที่
อ๋อ
ไปหาทุก
ที่เราไปถ่ายคลิปอ่ะไปถ่ายคลิปกี่ปีอะสี่ป่ะ
ไปหาทุกปี
ที่ไปบ้านแก
ปีที่แล้วเขาเพิ่งไปมา
ไม่ได้พี่ไม่ได้ไปอย่าโกหก
แม่งกูบอกความจริงมึงก็บ่เชื่อกูมึงจะให้กูเอาแนวใดเออ
อ๋อเพิ่งไปมาเหรอ เนี่ยมันก็จะเป็นพริกนี่เหรอ
ใช่
อืมเนี่ยระดับ
ใช่ไหม ถูกสูตรไหมเนี่ย
ถูก
ซื้อขูดอันนี้ใส่นะขูดขูดนี่ขูดเอาเสียเขาเสียดายมันใส่อัน
เคล็ดลับของมันคืออะไร
เดี๋ยวนะบอกบอกตามจริงนะ
อืมเคยกินเปล่าข้าวขาหมูอ่ะเคยกินป่ะ
เอา เคยกินแต่คันว่าคันสูตรนี่กูบ่เคยเฮ็ด
อืม อ๋อเหรอ
เออเคยเฮ็ด
น่าจะจะเป็น
เคยเฮ็ดแต่ซีฟู้ด
น้ำส้มสายชูหลักๆใช่ไหม
อ่ะฮะ
แล้วก็ใส่เกลือไปหน่อยนะ
ใส่
ใช่ใช่ใช่ มักไหมน้ำส้มสายชูมักส้มไหม
ก็นิดนึงไม่เท่าไหร่ไม่เออไม่ไม่ไม่เท่าไหร่
เหรอ เชื่อว่าผมกระดกกินนี้ได้เลยนะ
อ๋อโอเคกูเชื่ออ่ะ
เหมือนน้ำจิ้มอาจารย์อ่ะ
เอาเหรอ
ผมผมกินอย่างนั้นเลย
เหรอ
เนี่ยสมมติเทไปก๋วยเตี๋ยวหกเนี่ยปืดอย่างนี้เลย
อ่า เดี๋ยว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  เอาเยอะเยอะอย่างนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยมันเยอะจริงๆนะ
เอาเหรอ
น้ำส้มสายชูอ่ะ ใช่ไหมเคยไหมปรุงก๋วยเตี๋ยวแล้วหกเนี่ย
เคยอยู่รอบนึง
เคยอยู่ฮะ
เออนึกว่ามันเป็นจุกเนี่ยเปิดออกมา ไม่ไม่ได้มองใช่ไหมนึกว่ามันเป็นจุกเล็กๆเนี่ยเหมือนน้ำปลาใช่ไหม
อืม ใช่
พอเปิดมาปุ๊บอ้าเขาให้แล้วเหยาะด้วยนะ
ใช่ <laughs>
เหยาะด้วย
เยอะเลยอันนี้
ครับ
เยอะเลย
เรียบร้อย
เดี๋ยวครับอะไร
คุย เออ
<laughs> พูดคงพูดครับ
เออ ห้วย ว่าดีก็แล้วว่า
เกลืออีกนิดนึงเนาะ
อาเจียจ้าซิมอยู่ประมาณสองคำบ่เอาเลย
ต้องสั่งใหม่เหรอหรือว่าเลิกกินเลย
โอ้ยหายให้ไม่ข้ามแล้ว เออ
<laughs> ร้องไห้เลยเหรอ
บ่ด่าไม่ข้ามแล้วเจ้าขึ้น
อ้าว
เอาจุบ
มันความผิดเขาเหรอ
อัน น้อยออกเออ
พี่ไม่ดูเองอ่ะ
โธ่ว่ะ
ไออย่างนี้มันไม่มีจุกน้อยมันจุกอย่างเดียว
แม่นบ่
เอออสรอ่ะ
ไม่มีอสรมีแต่จุกใย
ใช่ จุกใหญ่อย่างเดียวพี่อย่าไปด่าเขา
เอาเหรอ เอาเหรอ
อ้าวอ้าว
ถ้าเขาฟ้องพี่กลับพี่ทำไง
อ้าวอ้าว
มาเลยมาเลยมาเลยมาฟ้องเลย
อ้าวอ้าว
<laughs>
เหี้ยแล้ว
เปรี้ยวไป
ใครเป็นคนใส่
มันทำยังไงเปรี้ยวขนาดเนี้ย
มึงใส่เฮ็ดหยังตอนแรกใส่หลายเฮ็ดหยัง
มันต้องตัดอะไรวะเนี่ย
Five minutes later.
มาเมื่อกี้ปรุงใหม่ละ ใส่ทุกอย่างลงไปเลยคราวนี้ก็เหมือนน้ำจิ้มปกติละลองชิมดูก่อน เออว่ะ อันนี้กลมแกล่มเลย
กลมแก่มด้วย
<laughs> ติดหวานนิดนึงแต่อร่อยเลยอันนี้เหมือนน้ำจิ้มจะออกซีฟู้ดแหละแต่ไม่ออกเพราะว่ามันมันใส่ตัวนี้ใช่ไหมมันเลยไม่ออกซีฟู้ดใช่ปะ
อืม
แต่ชอบรสชาตินี้นะ
เพราะหน้าพี่เก่าไม่ทันสมัย
มาพี่น้องมาที่นี่ เฮาทำการเดี๋ยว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 มึงอีหยัง
จะงัดนี่ขึ้นมา
มึงสิงานเฮ็ดหยัง
มันเอามือจับเดี๋ยวมันร้อน
โอ้บักคุยเอ้ยมึงเอาความคิดอยู่จากไสมา
เนี่ยร้อยแล้วก็จับงี้
บ่
บอ
มึงยกออกนี่จะซื้อนี่
อุ้ยไม่ร้อนเหรอ
มันสิฮ้อนอยู่ไสเอ้า
<laughs> โยนทิ้งไป
โอ้ยกูละเงิดด้วย สั่งเลยบอกผ้านี่ไหม
เฮ้ยใส่ได้เหรอมันร้อนนะ
นี่พี่น้องเอาเอาผ้าสมพู่มามาจับอีกทีนึง
ผมไม่ได้กระชอนนะครับ
โอ้ยเปื่อยอะ
พี่ระวังมันกระเด็นหล่นลงไปในน้ำแล้วมันพ่วงลงมานะ
เออ ให้ผมเอาผ้ามาทำไม
นี่จะจับ ตูดตูดจับตูดเลย
โดนมือแน่นอนร้อนแน่
มองปนนั่นดอก ไปมาทีนี้ <laughs> มันเป็นผู้ใหญ่มาป่า มึงห้องให้หยัง
ร้อน
วาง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  วางเนี่ยเออโอเค
ร้อนร้อนร้อน โอ้โหร้อนร้อน
นี่พี่น้องอุ้ย ไอให้เชฟ
เชฟ
เชฟหมูโดยตรง
อันดับหนึ่งของบ้านนี้
อ่าให้เพิ่นมาหั่นแนวใดมันสิเป็นตะกินหั่นบางหรือหนาขนาดใด
อ่าใช่ใช่ เดี๋ยวเชิญคุณพ่อบุญยัง
อ่า เดี๋ยวเช้าสิรับเซินคุณพอ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาแล่หมาอยู่
อืมอ่ะฮะเดี๋ยว
ให้อาหารหมาอยู่ให้อาหารหมาอยู่
เละเละ บ่แม่น
<laughs>
มอบหน้าที่นี่ให้ให้ป๋า
โอ้เคยไหมพ่อ
ว่ามันต้อง
เคยครับ
ปกติทำทานบ่อยไหมครับ
ก็ของปล่อยส้มทุกวันเลยครับ
เอ้ยลืมบอกไป
ครับ
เพิ่งออกมานะ
อ่า
บุญยัง
ใช่
เสื้อขาวเกงจับหมู
เพิ่งจะพ้นออกมาพ้นออกมา
ทำไมฮะ
นอนชอบุญยัง
ทำไมเฮ้ย
พ้นพ้น
อ่ะยืนข้างหลังยืนทางหลังเนี่ยยืนทางหลัง
คืออะไรครับ
เหมือนปะล่ะ
นักโทษ
เออเหมือนปะล่ะกูบอกแล้วเหมือนเลย
นช
และและทรงนี้นะ
กูออกมา เออ
นช
ติดติดข้างในมาต้องมีสามสิบกว่าปี
อ่า
นี่อยู่ข้างในเป็นยอดบ้า
อ๋อบ้ากินขี้
แดกที่
แต่มึงต้องรู้ไหมว่ากูติดเพราะอะไร
ติดเพราะอะไร
เออเพราะอะไรพ่อบอกเข้าไป
เพราะมึงนั่นแหละ
เอาแล้ว
เชิญเลยพ่อต้องทำทำกันยังไงบ้าง
อ่า
เมนูหน้ากากหมูนี่นะ
อ่าฮะ
โอ้โหสมัยก่อนนี่พ่อขายทุกวันอย่างเงี้ย
เหรอ
อืม
ขายโลเท่าไหร่
เนี่ยอาชีพเสริม ร้อยเดียว
โอ้ก็เท่าทุกวันนี้นะทุกวันนี้โลร้อยห้าบาทใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ใช่เพราะว่า
ร้อย
ถ้าทั้งกระดูกยี่สิบบาท
อืม
มันมันขายไม่ได้
อ่าฮะ
อืม
พ่อก็มาเลาะขายแล้วตอนเย็นๆอ่ะเนี่ยจะขายได้หัวประมาณร้อยกว่าบาท
อ๋อ
นี่พ่อเราเองเลยป่ะงี้
ไม่ของพ่อจะคืออย่างเงี้ยนะ
อ่าฮะ
เลาะเนี่ยมันจะไม่มีเนื้อติดไง
อืม อืม
มันก็เลยจะอร่อยน้อย
อืม
พ่อจะต้มพร้อมกระดูก
อืม
อืม
โอ้โหมันออกมาแล้วก็ค่อยๆแงะกระดูกออก
อ่าฮะ
ใช่ นี่นี่แล้วแล้วคุณจะทานตรงไหนก่อนครับเนี่ย
แล้วแต่คุณพ่อเลยครับ
แล้วแล้วแต่พ่อเลยแล้วแต่พ่อเลยพ่อพ่อจะเอาส่วนไหนก่อน
เอาส่วนที่อร่อยที่สุดก่อนอันนี้ส่วนไหนอร่อยสุด
ก็นี่ไงดั้งก่อน
โอ้ยกินหูไอ้กินจมูกหมู
ดั้ง
อือหือ
อืม ดั้งดั้งหน่อยใช่ไหม
อ่าฮะ
อืม
เนื้อมันเหมือนกึดๆแน่เลยว่ะ
กึ๊บครับกึ๊บ
หรือว่ามันจะนิ่มๆก็ไม่รู้
กำลังกำลังดีเลยครับเอาแล้วคุณ
เอ๊ะเนี่ยหั่นหั่นเสร็จแล้วต้องไปทำไงต่อ
เออลวกเขานิดนึง
นี่ไงครับเตรียมไว้แล้ว
อ๋อโอเคเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผมไปตั้งกระทะให้นะเดี๋ยวผมตั้ง
ตั้งตั้งอ่าอ่าโอเคโอเคโอ
อ๋อต้องลวก
กระทะให้
เคโอเคเออมันจะได้กรุ๊บไง
ใหม่เหรอ อ๋อลวกปุ๊บสะดุ้งน้ำปุ๊บกินเลย
ใช
โอ้โห
่ นี่ ส่วนนี้จะกรึบกรึบเลยครับเนี่ย
มันมีกระดูกอ่อนด้วยเหรอ
อืม นี่ส่วนนี้โอ้โห นี่
โอ้กระดูกอ่อนใช่ไหม
ครับ
ที่เขา เวลากินตามรถเข็นหูหมูนี่คืออันนี้เลยปะ
ก็
ที่เขาบอกหูหมูอ่ะ
หัวหมูเนี่ย
หูหูหมู
ครับหูเนี่ย
อ่า
หมายความว่าเขาจะแยกนะ
อืม
คือส่วนที่แพงที่สุดก็คือลิ้น
อืม
แล้วก็จะมาหูแล้วถึงจะไปหัว
อ๋อ
ครับเขาถึงได้ราคาไงฮะอ่าทุกคนลองชิมเอ่อเนี่ยแบบนี้ดูดิ
อ๋อที่ที่ต้มเสร็จแล้วนะ
ครับเนี่ยเอาขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยลองชิมดูแล้วเดี๋ยวพ่อจะทำอีกแบบหนึ่ง
อ่าฮะ
ให้
ส่วนไหนดีส่วนไหนดี
ส่วนส่วนไหนที่คุณชอบอ่าใช่ถ้าเกิดชอบกึ๊บก็หูอะครับ
อ่าส่วนไหนอร่อยสุด ส่วนไหนอร่อยสุดผม เอากึบนะกึบ
ใช่ถ้าจะชอบแบบมีเนื้อแทรกก็ต้องคางอะครับอ่า
สมัยเด็กๆอะผมเกลียดหูหมูมาก
ทำไม
มันกึด
เอาเหรอ
อืม
อ่า
แต่โตมาเข้าใจว่า
ครับ
เพราะเขากึดเพราะมันกึดไงเขาถึง
ฮะ
หอม
ชอบกัน
หอมหอม
แต่ตอนเด็กเรากินกระดูกอ่อนไม่เป็น
ครับ
อืม
อืม
อ่าเข้าใจ
เป็นไงฮะ
อันนี้
นิ่มๆนิ่มๆอ่ะ
อันนี้ลองกินแล้วก็
อ่านี่นี่นี่
อารมณ์ประมาณ
อ่าปะอ่าจำจำจำไว้จำไว้อย่าอย่าเพิ่งแยกอย่าเพิ่งแยก
อ่า ที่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 
ครับ
ที่อย่างของสูเลยเนี่ย
ให้กินหน่อย
ครับอย่าเพิ่งแยก
โอ้ย
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวดูวิธีของพ่อใหม่ ที่ว่า
จะดูว่ามันต่างกันขนาดไหน
หูหมูเขาออก โต๊ะจีนได้เลยครับ
อ๋อ
เหรอครับ
ครับ
อ่าอ่า
นี่คือสมัยที่เตี่ยเขาเป็นอาโต๊ะนะก็คือพูดง่ายๆว่าทำอาหารออกโต๊ะจีนอ่ะ
อืม
เตี่ยเตี่ยของพ่อเนี่ยเขา สมัยก่อนนี้ตามบ้านนอกเขาจะต้องเอาโต๊ะจากวัดใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็จะหาพ่อครัวตามบ้านใช่ไหม
อ่าอ่า
อ๋อ
อ่านั่นแหละก็คือเขาเรียกอาโต๊ะก็คือหัวหมูเนี่ยจะต้องเป็นเมนูหนึ่ง
อืม
ที่จะออก
อือ
สำหรับก่อน
มันเป็นถ้าเป็นสมัยก่อนมันจะเป็นเป็นออเดิร์ฟหรือว่า
มันมันไม่ออเดิร์ฟมันก็รวมในหนึ่งในอาหารนะครับใช
อ๋อ อ่าอ๋ออ๋อ่ ไปไงต่อ
อ่านี่เราลงไปเขาเรียกกระโชก
กระโชก
โชกอีกทีอ่ะเขาเรียกเขาลวกกันแหละแต่แต่พวกพ่อเนี่ยมันติดปากมาตั้งแต่สมัยพ่อเขาเรียกโชก
อ๋อ อ๋อคือสมัยก่อนคนเฒ่าคนแก่เขาเรียกว่ากระโชก
อ่าเขาจะ ใช่ใช่ ใช่เขาเรียกเขาเรียกลงไปชุบน้ำร้อน
อ๋อกระโชกน้ำร้อน
ครับนี่แหละ
อ๋อ
โอเค
อืม
อ้าวโห
อืม
ต้มประมาณสองนาทีอ่ะเมื่อกี้
ประมาณประมาณนั้น
สองนาที
อันนี้อ่ะเราจะได้ไม่ต้องไอ้นั่นมาเทมานี่ เทมา
อย่างนั้นเหรอ
มันร้อนนะ
นี่อ่าอ่าตักมา
โอ้ร้อนดิพอ
เฮ้ยเอาเอาช้อนเลยดีกว่าพ่อช้อนเอาเลย
เอามาแล้ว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 
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ฮัลโหล you hey come on ฟ้าวแน่ฟ้าวแน่ ฟ้าว thank you เลยเลย้
โอ มันรอดไปวันนี้ ไม่งั้นมึงเป็นเรื่อง
อย่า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 
เฮ้ ย
อ่ะอ่ะ
หลุดมือนี่พ่อมึงไปเกิดเลยนะ
ทำไมไม่แช่น้ำฟักอ่ะ ก็ได้
น้ำเปล่าทำอะไรครับ
เนี่ยจะราดลงไปอ่า
เทราดเลยเหรอ
แหมคุณก็
เยอะไหม
ให้พ่อเองดีกว่ามัน
โอเคโอเคผมไม่รู้สูตร
อ
โหสูตรเขานี่มันหลายขั้นตอนจริงนะ
ืม อืม
โอ้โหนี่คืออะไรครับล้างมันเหรอ
ครับ
แล้วก็เอาไปต้มอีกรอบนึง
ไม่ต้องแล้วครับ
เอาไม่ต้องเหรอ
ต้มก็ไม่ต้องแดกแล้ว
<laughs>
อืมนี่นะ
นี่ แน่ มาเรามาลองชิมดูครับ
อันนี้อันนี้คือโอเค
นี่ได้สูตรสูตรสองสูตรสอง
เฮ้ยแต่
มากิน
หลังจากที่พ่อ
หืม
ลวกอีกรอบหนึ่งแล้วก็เอาน้ำเปล่า
อืม อ่า
อ่ะ อ่าอ่าอ่ะ
ล้างมันมันสีมันแตกต่างเลยนะ
ใช่ อ่ามันจะเด้งๆใช่ไหมอ่าแล้วเดี๋ยวตอนนี้เข้าปากดูเข้าปากดูเข้าปาก
ใช่ใช่ อ่า
อ่ามือเลยแล้วกันนะ
อ่าได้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 ค่ะ แล้วแล้วความแตกต่างมันจะเป็นยังไงกับเมื่อกี้
อ่า
เดี๋ยวดูตรงกันตรงๆไม่โกหกอยู่แล้ว
อ่าโอเค
อ่าอุ้ยขออนุญาตอันนี้ออกก่อนมาห้อนมาห้อน
อือ
ขอกระทะออกก่อน
พี่มราน
เออ
เหมือนเดิมเลยเป๊ะเลย
ว้า
รอเล่นรอเล่นรอเล่น
<laughs> แหม
มันเหมือนว่ามันหวานขึ้นอ่ะ
ฮะ
แล้วมันกรอบหนึบขึ้นอ่ะ
เนี่ย เดี๋ยวลองดูนะ
เหมือนมันสดชื่นขึ้นอ่ะ ผมอธิบายไม่ถูกอ่ะแต่มันรู้สึก
เดี๋ยวนะ
สดชื่นขึ้นอ่ะ fresh ขึ้นอ่ะ fresh
เฮ้ยกิน กินหายจากเมื่อกี้เยอะเลย อืม
มันจะเหมือนกับว่าเอ๊ะคุณลวกได้ยังไงมันทำไมมันไม่ติดกันเนี่ยไหม
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
เนี่ยไหมเนี่ย
เนื้อดีเลย
มัน
ก็คือ
มันกรึบๆแล้วมันเด้งเหมือนเหมือนเนื้อมันมันแน่น
อ่า
อ่าใช่ใช่มันจะใสขึ้น
อ่าฮะ
อืมอืม
มันเหมือน มันเหมือนกับว่าเราเราเราต้มแล้วเราไปล้างน้ำแล้วเราจิ้มเลยแต่แต่ถ้าอย่างนั้นก็โอเคนะ
อ่าอ่าอ่า อืม
คือพูดง่ายๆว่า ถ้าเราไม่ลงไปลวกอีกทีนึงก็คือเราหั่นขึ้นมาแล้วก็เอาน้ำเย็นไว้
นะฮะ
แล้วก็เอาลงไปล้างในน้ำเย็นแล้วก็เอาขึ้นมาจิ้ม
อ๋อ ครับ
เพราะว่ารสชาติก็จะเหมือนกันแต่อันนี้เขาออกโต๊ะไง
อ่าฮะ
ปกติผมไม่กล้ากินนะหูหมูอ่ะ
เหรออืม
อันนี้กินได้
เหรอ
ถือว่ารสชาติดีเลย
นี่
และส่วนมันมีส่วนไหนอีกนะ
ฮะ
มันมีหูกับอะไรนะ
จมูก
จมูก
นี่ไงจมูกเนี่ย
แล้วก็นี่ คาง
อันไหนคะเป็นตัวไหนเป็นตัวไหนบ้าง
นี่จมูกนี่
จมูกเป็นยังไงบ้าง
ลองจมูกก่อนลูก
อืม
กินได้ใช่ไหม
อืม
<laughs> กินไม่ได้เขาจะลงมาอย่างน้อง
คนอะไรกินจมูก
อืม
เนื้อแหละ
อืมนี่จมูกลูกนี่นี่นี่คือคางลูก
ครับ
เดี๋ยวลองดู มันมันมันคือ
คาง
เอาคางอ๋อ
<laughs>
<laughs> วิ่งอย่างครับเนี่ย เอาเฮ้ย แจ๋วว่าสูตรนี่พี่น้อง
คือหัวหมูมันทุกอย่างอะครับ
เฮ้ย จมูก
จมูก
เอาว่ะ
คาง
อร่อยนะ
คางไหมคางไหมนี่นี่นี่ลองลอง
จมูกจมูกเนื้อนิ่มดีนะ
อ่าลอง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 คางครับคาง
อืมอืม <laughs>
นี่คือคาง
เฮ้ยแจ๋วอะ
แต่ว่ามันคือมันเยอะเหมือนกันเนาะใช่ไหม
อ่าอ่า
มันแต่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 มันเราเขาเรียกน้ำเย็นข้างไงมันก็เลยแลดูมัน
ฆ่ามันแล้วด้วย
ใช่ใช่
อ่า อ่า
แต่จริงๆอ่ะที่ที่ระดับพวกอาโตเขาทำอ่ะนะเขาจะหั่นชิ้นเท่าฝ่ามือครับ
ครับ
อืม
อู้
แล้ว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 เขาจะหั่นฝีมือมากใช่ไหมเรา
ผมว่านะ
หืม
จมูกกับคาง
หืม
แซงหูอีก
แข็งหูเหรอเหรออ๋อหูหูหมายความว่าจะแข็งนิดนึงอ่ะ
เหรอจมูกคางอร่อยมาก อืม
อืม
ไม่เพราะว่าเพราะว่าโอไม่ชอบ
แม่งนิ่มแม่งนิ่ม
ไม่ชอบกึดกึดไง
เออ
อืม
โอจะชอบแบบเอ่อแบบมัน เรียกอะไรนิ่ม
ขาวๆอวบๆ
อ่า อึมอึม
<laughs>
แต่แต่ผม
อืม
ผมมักผมมักส่วนหูผมว่ามันเคี่ยวเลยมันได้แบบกึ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 บใช่กับว่าตรงหูครับว่ามันมีเอ็นว่าประมาณ
อืมใช่ใช่
ไม่ไม่ กินหินนะกึบ
ฮะ
เคี้ยวเคี้ยวได้เคี้ยว
กินได้ แดกได้เลยทิศ
<laughs>
มันก็พูดอะไรทิศมันกินไม่ได้เนาะ
เฮ้ยเพิ่งรู้ว่าจมูกหมูอร่อยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ขออนุญาตนะพี่น้องเด้อขออนุญาตป๋า
หัวหมูอร่อยทั้งหัวครับเนี่ย
เหรอพ่อ
เนี่ยอร่อยทั้งหัว
นี่พ่อกินคนเดียวหมดได้เลยปะ
ถ้าสมัยก่อนใช่เ
<laughs>
อืม
ดี๋ยวนี้ไม่ได้
มีคนชอบกินเยอะอะบ้านเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มีเลย
<laughs>
ไม่มีเลยไม่มีเลย
โอ้แต่อร่อยจริงครับ
เออ
นานๆที
นั่นพี่น้อง
อือหือ
คือบอกได้ว่า ป๋าแต่ก่อนผมผมจะชอบไปซื้อที่ที่ตลาดใช่ไหม
ครับ ครับครับ
ที่เขาจะต้มที่เขาหั่นมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่มันจะเละไหม
อ่าแล้วมันก็จะมีกลิ่น
อืม
เขาขายอยู่ประมาณขีดเท่าไหร่ยี่สิบห้าบาทไหมหรือสามสิบ
ยี่ห้าสามสิบเนี่ยครับ
ประมาณเนี้ย
อ่า
มัน คือที่ป๋าบอกตอนแรก ไอ้พวกเนี้ย
ครับ
มันจะติดกันเนี่ย
ใช่ติดสิครับ
อืม
เนี่ยมันจะติดกันอย่างนี้เลย
เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับถ้าคุณไม่ลวกน้ำเย็นอ่ะมันติดยังไงก็ติด
อืม มันจะเหนียวติดกันเลย
อ๋อ
อืม
แต่นี่คือ
เมื่อกี้ถ้าไม่น้ำเย็นเทติดเลยใช่ไหม
ติดติดติดครับติด
อืม
อ๋อนี่
เอออันนี้รส
คือเอกลักษณ์เขาคือเราไม่ต้องไปเติมแต่งเนี่ยเอาความหวานของหมูกับน้ำจิ้มที่เราทำก็คือพูดง่ายๆว่าเผ็ดเปรี้ยวเค็ม
ตัวจริงตัวจริง อ่า น้ำจิ้มเอารสจัดๆไปเลย
อืม อืม
อ้าวสุดยอด
ไม่เคยกินอย่างนี้ที่ไหน ได้พ่อทำให้กินเนี่ยแหละ
อืม
ไม่เดี๋ยวเอ
อืม่
อท่านผู้ชมจะว่าเอ๊ะ หัวหมูอะไรจะออกโต๊ะจีนได้ไง
อืม
ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้พ่อไม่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 เคยเจอนะแต่สมัยก่อนอะที่พ่อเด็กๆอะจริงๆครับ
อืมอืม
หัวหมูออกโต๊ะจีน
อืมอืม
texture ผู้ดีมากเลยนะ
ฮะ
ตรงจมูกกับคางเนี่ย
เอา
ครับ
รสชาติผู้ดีมากเลย
อืม
สุดยอด
ก็
นุ่มกลมกล่อม
ใช่
อืมมีมันมีเนื้อนิด
อ่าฮะ
ใช่ใช่
นึงอ่า
คืออยู่ในตอนเดียวกันแบบอืมครบครบครบ
อ่า นุ่มละเอียด
อ่าฮะ
เนียนไม่เหม็นคาว
อืมอ่าฮะ
แล้วแล้วนี่นะสมมุติว่าถ้าเกิดเราทำไม่หมดนะ ผัดพริกโอ้
โอ้ได้อีกหลายวันเลย
เออใช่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 
เนี่ยผัดพริกสุดยอดเลยครับ
ครับผม
อืม
โอ้โห
ไปพี่น้อง เมนูเมนูนี่ก็ต้องขอบคุณป๋าหลายๆครับผมโอ้โหเฮ็ดแบบเมนูที่แบบ
โอ้โห ครับครับครับ อ้าว
เนาะ
แอมแอมให้กิน
อุตส่าห์ออกจากคุกมาทำให้เรากิน
ก็คือ
เออแม่นถูกต้อง <laughs> โอ้แม่นพี่น้องบ่ได้บ่ได้ติด ป้าพี่น้องกันมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้หลายๆนะครับเด้อก่อนจากกันก็มีอย่างไรฝากไว้ที่เก่ามักสำลันน้อยแต่มักดนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ อี พี นี้เขากล่าวคำว่าสวัสดี
คร
สวัสดีครับ
ครับโคตรมักเย้
ับ